รายงานผลการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement โดยนางสาวบุษบา หงษ์คำ ตำแหน่งครู ประเด็นท้าทาย การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แรงบันดาลใจในการกำหนดประเด็นท้าทายในการพัฒนางาน เนื่องจากโรงเรียนบ้านส้มผ่อต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียนกำหนดไว้ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ต้องอาศัยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เพื่อให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ จึงจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่าน และการเขียนสะกดคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เพื่อใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของครู ทั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ อันจะส่งผลให้การศึกษาของชาติมีการพัฒนายิ่งขึ้นไป วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ Cycle ซึ่งประกอบไปด้วย การวางแผนงาน Plan วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การลงมือปฏิบัติ Do จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ จัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ทุกที่ทุกเวลา วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล นำข้อมูลมาศึกษา วิเคราะห์ และออกแบบวิธีการแก้ปัญหา นำไปใช้กับผู้เรียน และสรุปผลการแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน การตรวจสอบ เช็ค สร้างรูปแบบวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับผู้เรียน มีการวัดความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาด้วยแบบทดสอบ มีการประเมินชิ้นงานและผลงาน ตามเกณฑ์การให้คะแนนแบบรูบิกที่ชัดเจนและสอดคล้องกับธรรมชาติวิชา การปรับปรุง Act นำผลการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย มาปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ได้ผลลัพธ์ Outcomes ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน
เล่นก่อนนะครับ ผมจะทอยลูกเต๋า ผมได้สามผมจะเลื่อนไปที่สามครับจริงไหมมาเฮ้มาให้มา
หนึ่ง
มาหนึ่ง ผมได้สองครับ
หนึ่งสองสามไป สอง สาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปด้วยกันนะป่ะ
ผม หนึ่งสองสามสี่ห้า
โยกมาเลยโยกโยกโยกหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปสี่ช่อง ทำเอง
อ้าวพอถึงตัวสีเหลืองนี้ต้องทำยังไงว่าน มันจะมีจุดสีเหลือง
ให้พูด ให้พูดคำภาษาต่างประเทศ เช่นเขมร บาลี อังกฤษ และก็จีนครับ
ค่ะคำที่ว่านได้คือคำว่าอะไร ไปตกอยู่สีเหลืองคือคำว่าอะไร
ตำรวจครับ
ตำรวจมาจากภาษาอะไร
เขมรครับ
อ่า โอเคค่ะ
ผมได้ห้าสี่
ต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าผมก็ได้ภาษาเขมรครับ มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย มา หนึ่ง
ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของโรงเรียนบ้านส้มผ่อ ร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ได้รับการพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนสะกดคำ โดยใช้ชุดฝึกทักษะ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีพฤติกรรมการเรียนรู้ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดีขึ้นไป ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ รายงานผลการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ